ตอนนี้ผมมีเงินไม่พอผมขอซื้อสักครึ่งไม้ได้ไหมอะครับ
อะไรคุณที่นี่ไม่ใช่มูลนิธินะคุณ
นี่พี่ให้
คนดีๆแบบเนี้ย ที่เขาทำดีกับเรา ถ้ามีโอกาสในภายภาคหน้า เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขานะ
ครับ
ไป เราไปกินไก่กันดีกว่า
ครับ
ไป
ไม้10 บาท3ไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ
อ่า เออ
ได้แล้วครับทั้งหมด40ครับ
10 บาทเออพอดีเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับแล้วมาใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ไก่ย่างครับไก่ย่างร้อนๆเลยครับไม้ละ10 บาทครับ ไก่ย่างครับไก่ย่าง
คุณพ่อครับร้านไก่ย่างครับผมหิวครับ
แต่เงินเราเหลือแค่นี้อะลูก
แต่ผมหิวครับ
ลูก
ไก่ย่างไหมหนู
คุณน้าครับไก่น่ากินจังเลยครับ
ไก่น่ากินไม้ละ10 บาทเอากี่ไม้ดีครับ
ขายยังไงล่ะครับ
อ๋อไม้ละ10 บาทครับข้าวเหนียวห่อละ10 บาทเอากี่ไม้ดีครับ
คือ ตอนนี้ผมมีเงินไม่พอผมขอซื้อสักครึ่งไม้ได้ไหมอะครับ
ครึ่งไม้
ครับผม
อะไรของคุณเนี่ยพูดเล่นปะเนี่ย ผมไม่ได้ขายทีละครึ่งไม้ผมขายทีละไม้ไม้10 บาท
เออ คือ
เพราะถ้าจะมายืนเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าออกจากร้านไปดีกว่า
ผมแค่เงินไม่พอเองอะแต่ว่าลูกผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยอะผมขอหน่อยได้ไหมครับ
อะไรคุณที่นี่ไม่ใช่มูลนิธินะคุณถ้าเกิดว่าอยากกินของฟรีนู่นไปหลังวัดเลยเขามีของฟรีให้กินเนี่ยมีคนใจบุญบริจาค
แต่ลูกผมยังไม่ได้ทานเลยนะครับ
ไปเลยไปเลย มันเป็นเรื่องของคุณไปไปไปขัดขวางหน้าร้านเขาอยู่คนขายของ ไม่ยืนขวางหน้าร้านอยู่ไปไปไปโหแต่งตัวก็สกปรก
ไปลูก
แต่ผมอยากกินนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปหาให้นะ
อะไรวะ
ผมอยากกินนะครับ
เดี๋ยวพ่อไปหาให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้าหรือเปล่าสมัยนี้ ไก่ย่างครับไก่ย่างเขาขายกันเป็นไม้พ่อหนุ่ม
อ๋อครับ
เอาไก่ไหมครับ
ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทครับข้าวเหนียวห่อละ10 บาทเอากี่ไม้ดี
งั้นเอา10ไม้ครับข้าวเหนียว4ห่อ
มันต้องให้ได้อย่างนี้นี่ของซื้อของขายมาขอกินฟรีแบบนี้มันไม่ได้นะพ่อหนุ่มเนาะ นี่ไม้ละ10 บาท ได้แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
140 บาทครับ
นี่ครับ
มันต้องอย่างนี้ของซื้อของขายไม่ได้มาขอซื้อทีละครึ่งไม้คนบ้าอะไรมาขอซื้อครึ่งไม้ไม่ใช่ร้านแบบแจกฟรีไก่ย่างจะไก่ย่าง
หมาหายไปไหนหมดวะ
ลูกเดี๋ยว จะทำอะไรครับ
ก็ผมหิวอะครับ
แต่นี้มันกินไม่ได้อะลูก
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
จะทำอะไรครับ
ผมหิวครับ แถมข้าวในนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลย
ลูก
มันกินไม่ได้นะครับ ถังขยะมีแต่เชื้อโรค มันสกปรกกินไม่ได้นะครับ นี่พี่ให้
พ่อครับ
แต่ว่าคุณ คือ
เราไปเถอะครับ อ่ะพี่ให้
ขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ซื้อมาให้ลูกผม
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่นี้เอง
พี่นี่เป็นคนดีมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมขอตอบแทนบุญคุณนะครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ งั้นเอางี้ นี่ นามบัตรผมครับ ไว้เจ้าน้องตัวเล็กเนี่ย มีปัญหาเดือดร้อนอะไรก็โทรมาหาผมนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณแล้ว
ขอบคุณครับ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
นี่ลูกจำเอาไว้นะ คนดีๆแบบเนี้ย ที่เขาทำดีกับเรา ถ้ามีโอกาสในภายภาคหน้า เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขานะ
ครับ
ไป เราไปกินไก่กันดีกว่า
ครับ
ไป <laughs>
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
ถ้าอร่อยก็กินเข้าไปเยอะๆเลย <laughs> หิวไหม
พ่อครับ ผมซื้อไก่ร้านลุงชวินที่พ่อชอบมาฝากนะครับ หอมไหมพ่อ นี่ผมซื้อมาทั้งถุงเลย หรือว่าพ่อจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆบนสวรรค์ก็ได้นะ
แหมคุณก็เอาไก่ย่างมาแซวคุณพ่ออีกแล้ว คุณพ่อกินจนเบื่อแล้วมั้งคะ
ไม่เบื่อหรอกผมลูกพ่อผมรู้ดีว่าพ่อชอบกินอะไร แล้วอีกอย่างนะผมกับพ่อก็มีความทรงจำดีๆในตอนวัยเด็กด้วย
ค่ะ ฉันว่านะถ้าพ่อของคุณอยู่เนี่ยเขาคงภูมิใจในตัวคุณมากนะคะ ที่คุณเป็นคนดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตขนาดเนี้ย
ขอบคุณนะที่คุณคอยอยู่ข้างผมมาตลอด
ค่ะ
พ่อครับ ผมคิดถึงพ่อมากๆนะครับ คิดถึงคำสอนที่พ่อได้สอนผมในวันที่เราลำบาก แต่น่าเสียดาย ที่วันนี้ พ่อไม่ได้อยู่เห็นความสำเร็จของผม
ขวัญว่าท่านคงมีความสุขแล้วล่ะค่ะ คุณคะ อันนี้ใช่คนที่คุณให้ฉันตามหาหรือเปล่าคะ
ไหนขอดูหน่อย ใช่คนนี้เลย
แต่ว่า ในข่าว เขาล้มละลาย แถมบ้านยังไฟไหม้ด้วยอะค่ะ เขาดูลำบากมากเลยนะคะคุณ
ไม่ได้การละ ผมว่าผมต้องรีบไปช่วยเขาก่อน เดี๋ยวผมกลับมาแล้วคุณ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
แหมตั้งแต่บ้านไฟไหม้บริษัทล้มละลายก็หนีมาอยู่บ้านสลัมหลังนี้เลยนะถึงว่าไปหาที่บ้านหลังใหญ่ก็ไม่เจอ
เงินที่ฉันลงทุนไปอ่ะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษครับเจ๊ เจ๊ก็รู้ว่าบ้านผมไฟไหม้ และบริษัทผมก็ล้มละลายอ่ะ ผมขอเวลาหน่อยนะครับ
ฉันไม่สนน่ะ ตอนที่ฉันเอาเงินมาลงทุนน่ะ แกไม่เห็นบอกนี่ว่ะมันจะล้มละลาย
ใช่ค่ะเจ๊ และในข่าวยังบอกอยู่นะคะว่าโดนเพื่อนโกงโกงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะโดน
ฉันไม่สนล่ะ เอาเงินคืนฉันมาในนี้เลยนะ แนน ไปโทรตามไอ้พวกเด็กหลังวัดมาสิตามมากระทืบมันอ่ะ
ได้เลยค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจะโทรหาพี่จอนกล้ามโตๆให้มากระทืบมันเลยค่ะ
เดี๋ยวครับเจ๊ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ เจ๊อย่าเพิ่งโทรเลยนะครับ
ถึงจะคุกเข่าอ้อนวอนอะยังไงฉันก็จะโทรอย่ะ
หยุดเดี๋ยวก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับพี่
คุณคือใครอ่ะ อ๋อ สงสัยจะเป็นเพื่อนมันนะเจ๊ ก็ไอ้หน้าจืดเนี่ย บ้านมันไฟไหม้บริษัทมันก็ล้มละลาย และเจ๊เขาก็เอาเงินไปลงทุนกับบริษัทมัน สุดท้ายก็ไม่ได้เงินคืนอ่ะ
จริง เอาเงินคืนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่เขาติดเงินพวกคุณเท่าไหร่
200,000
ได้ครับ เดี๋ยวผมใช้หนี้ให้เขาเอง
แล้วคุณจะมีเงินเหรอตั้ง200,000อ่ะ
ตกลงจะเอาไหม
แนนเอาเลขบัญชีเข้าไปสิ
ได้ค่ะ
เรียกบัญชีมา
อันนี้ ถ้ามีเงินจริงอ่ะก็โอนมาเลย
เรียบร้อย
เจ๊เงินเข้าจริงๆด้วยอ่ะ
แหมพ่อหนุ่มอะรวยก็ไม่บอก ถ้าอยากให้เจ๊ร่วมลงทุนอ่ะก็โทรมานะ ไปแนนกลับ
นะคะเจ๊
เป็นไงบ้างครับพี่
อืม คุณคือใครล่ะครับ
ผมไง พี่จำผมไม่ได้เหรอ
อืม แล้วทำไมต้องมาใช้หนี้พี่ตั้ง200,000
กินไก่ก่อนไหมครับ ไก่ร้านลุงชวินไม้ละ10 บาท ข้าวเหนียวห่อละ10 บาท ไม่ต้องเกรงใจครับ
อ๋อ ไอ้น้องไก่ปิ้งที่มากับพ่อตอนนั้นนี่ อืม ว่าแต่พ่อไปไหนแล้ววะ
พ่อผมอยู่บนสวรรค์แล้วพี่ ไปเป็นเทวดาสบายอยู่บนสวรรค์แล้ว
พี่เสียใจด้วยนะ
ครับพี่ พี่ครับ พี่ฟังผมนะครับ พี่จำได้ไหมครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กผมลำบากมาก ลำบากถึงขั้น เกือบไปเอาข้าวหมามากิน แล้วมีพี่นี่แหละที่ซื้อไก่ย่างมาให้ผม แล้วพ่อผมอ่ะสอนไว้ว่าถ้าใครทำดีกับเรา ในวันนี้ที่เรามีโอกาส เราควรต้องตอบแทนบุญคุณเขา แล้ววันเนี้ยผมประสบความสำเร็จแล้วพี่ ผมได้เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ส่งออกต่างประเทศ ผมอ่ะอยากชวนให้พี่มาทำงานกับผม พี่ไม่ต้องกังวลนะครับ ปัญหาของพี่ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแก้ไข
จะดีเหรอน้อง
ดีสิครับพี่ ถ้าไม่มีพี่ในวันนั้นคงไม่มีผมในวันนี้
พี่ขอบใจเองมากนะ
ไม่เป็นไรพี่เรื่องแค่นี้เล็กน้อยเอง เอาอย่างนี้ เรามากินไก่ของร้านคุณชวินกันก่อนไหม
มา แบ่งกัน
รสชาติจะเหมือนเดิมเลยนะพี่
อืม